ไม่ต้องรีบร้อนถ้าทำแบบเล่นเองนะครับ แต่ถ้าส่งก็ต้องก็ต้องมีกติกาของเขาโอเค
ใช่ครับ ก็ทำแล้วก็ได้รางวัลบ้าง
ครับ
หรือว่าบางปีก็แพ้บ้างเป็นเรื่องปกติครับ
อือฮึไม่เป็นไร ครับ
จากนั้นก็ ก็ผมก็ยังทำโปรแกรมส่งแข่งขันไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่พอมาที่สำคัญอีกจุดหนึ่งในชีวิตก็คือไปสมัครโครงการ เจ เอส ที พี นะครับ
เป็นโครงการ
นี่ครับชื่อเต็มๆครับ
พัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับเด็กและเยาวชน ครับ
ครับ ชื่อยาวมาก ผมขอเรียกว่า เจ เอส ที พี นะครับ
โอเคครับผม
ครับ ก็โครงการนี้ครับ เป็นโครงการที่สนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะได้ทำอะไรวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์
อือฮึเช่น
เช่นอันนี้ไปเข้าค่ายที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็จะมีป่าชายเลน
ครับ
ผมก็อ๋อ เขาก็เห็นว่ามีกระดานเลน เวลาเขาจะไปสำรวจป่าชายเลนเนี่ยครับ เราก็ต้องขี่บอร์ด
อือฮึ
มันจะมีบอร์ดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ขี่บอร์ดไปเก็บตัวอย่างหอยปูปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่อยู่ตามป่าชายเลนแต่ทีนี้จะเห็นว่าบอร์ดเนี่ยเราเป็นบอร์ดไฟเบอร์ต้องสั่งจากต่างประเทศ
อ่าฮะ ครับ อืม
โครงการพัฒนาศักยภาพก็เลยอ่ะมีของในท้องถิ่นให้ใช้ มีโฟม มีฟิวเจอร์บอร์ด มีเชือก
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ถามว่า เอ๊ะ เราจะทำบอร์ดของเราเองได้ไหมจากของง่ายๆอย่างนี้
เขาแต่งให้เราหรือว่าเราคิดเอง
อ๋อเขาแต่งให้เราครับ
เขาแต่งให้นะครับเขาแต่งแต่งให้เราคิดนะครับอืม
ครับ ก็จะมี
อันนี้ของของเราใช้อะไรเนี่ย
อ๋อ ข้างบนเป็นฟิวเจอร์บอร์ดข้างล่างเป็นโฟมครับ
ฟิวเจอร์บอร์ด
ก็จะมีหลักการตอนเด็กๆว่า
อ๋อเหรอ
โอ้ โฟมมันน่าจะลอยได้นะ ถึงแม้อยู่บนเลนก็ตาม
แล้วผลเป็นไง
ก็ใช้ได้ครับ
ใช้ได้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับเพื่อนๆเขาใช้อะไรบ้าง
แต่ เพื่อนๆก็ บางคนก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดไว้ข้างล่าง เอาฟิวเจอร์บอร์ดไว้ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แต่ก็ปรากฏว่าผมเอาโฟมไว้ข้างล่าง เล่นๆไปแล้วโฟมหักครับ
อ้าวใช่ <laughs> ผมก็ต้องหักอ่าฮะ
หักแล้วก็ตกลงไปในโคลนครับ
ครับผม
ก็จะเห็นอย่างเงี้ยครับ เป็นรอยเลอะๆ
อ่าเข้าใจ
ครับ
แล้วคือมีเชือกดึงหรือเปล่า
ในโครงการนี้ครับเขาครับ
เชือกดึงหรือเปล่าครับ
ครับมีเชือกดึงครับมีมัดมีอะไร
แล้วใครเป็นคนดึง
อ๋ออ๋อไม่ครับ อันนี้คือถีบไปข้างๆครับตัวเราอยู่บนบอร์ดแล้วเราก็ถีบเนี่ยครับ
อ๋อเข้าใจ
ขาจุ่มลงไปในโคลน
ไปเก็บ
ครับ
เก็บตัวอย่างต่างๆนะครับโอเค
ครับ ครับ จริงๆแล้วโครงการนี้ครับเขามีทั้งกิจกรรมวิทยาศาสตร์ และก็พยายามฝึกให้เราคิดแบบวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
นะครับ ก็ จะมีทั้ง อันนี้คือลูกบอลยาง
อ่าฮะ
เรามีหนังยางธรรมดาเนี่ยโครงการนี้อยากได้ อยากเอ๊ะ เอามาทำอะไรได้บ้าง
อืม
น้องๆในโครงการก็อ๋อเอามาทำลูกบอลได้ไหม
อือฮึ
ลูกบอลที่เด้งเด้งเยอะๆครับ ปกติเราจะไปหยอดตู้
ครับ
อ่าฮะ แต่ทีนี้ อันนี้เราเอาหนังยางมามัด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 เป็นลูกใหญ่ๆ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า rubber band ball อะครับ
เหรอครับอ๋อ
ในต่างประเทศก็จะมีทำเล่นกัน
ครับ
ลูกบอลอย่างนี้ดู เอ๊ะ มันจะเด้งได้จริงหรือเปล่า
เด้งได้ปะ
เด้งได้ครับ หย่อนลงไปจากเมตรหนึ่งเด้งขึ้นมาเกินห้าสิบเซนอีก
อ๋อ เหรอ เข้าใจเข้าใจโอเคใช้เวลาทำนานเหมือนกันนะอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อถ้ามีหลายมือก็ไม่นานครับ
อ๋อช่วยช่วยกันนะครับเป็นลูกลูกหนึ่ง
ครับส่งต่อๆกัน
โอเคครับอันนี้คืองานที่สองของของค่ายนะครับ
ครับ อุ้ย ครับ
อ้าวต่อไป
อันนี้เราจะมาทำอาหารกินกันนะครับ
วิทยาศาสตร์จริงๆเราอยู่ชีวะเหรอครับตอนนี้
คือ ในโครงการนี้ครับก็จะมีให้ทำทุกอย่างเลย
ครับ อืม
แล้วแต่ค่ายก็จะฝึกฝึกกระบวนการคิดอย่างเมื่อกี้ก็ดูว่าเอ๊ะเราจะพันยังไงให้ลูกบอลได้เด้งได้สูงสูงสุด
อืม
นะครับแต่อันนี้ก็ ก็เป็นไปโทษครับไปเป็นไปผ่าปลา
ครับ
ครับก็ไปดูแต่ว่านี่ผมไม่กล้าทำครับ
อ่าเราได้ดูเฉยๆใช่ไหมครับ
อันนี้คือ อ๋อจริงๆมีน้องๆมีเพื่อนๆคนอื่นทำกันแต่ผมไม่กล้าแตะเลยปลาตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับ
อ๋อแต่ คือหัวจงหัวใจยังเต้นอยู่
อ่าฮะ ใช่ครับยังเต้นตุบๆตุบๆอยู่คือไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์นะครับแต่ว่าเพื่อการศึกษาครับเราก็ต้องรีบผ่าดูสดๆแล้วก็
อืม น่ะ ครับ
แล้วก็
แล้วพี่
รีบศึกษาให้ทัน
แล้วพี่อยากรู้ว่าสุดท้ายมันก็ตายใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดท้ายมันก็ตายนะครับ
ก็เอาไปรับประทาน
อันนี้ก็คือเป็นการเรียนรู้สรีระของปลาด้วย
ครับ
นะครับผมผมก็เรียนรู้ว่า เรียนรู้ว่าอะไรบ้างวันนั้น
อ๋อนั้นเรียนรู้ว่าผมไม่เรียนหมอแน่ครับ
อ๋อโอเคนะครับ <laughs> ก็คือวิทยาศาสตร์ทุกๆอย่างทุกๆแขนงเลยนะครับของโครงการนี้ โอเค
ครับก็ในโครงการนี้ครับนอกจากจะไปทำกิจกรรมทั้งหลายแล้วที่เป็นวิทยาศาสตร์เราก็จะยังมาทำโครงงาน
ครับ ครับ
อ่าฮะแล้วก็มีโปรแกรมอีกแล้ว
ครับผม
ผมก็ทำโปรแกรมกับ เจ เอส ที พี ขออนุญาตข้ามไปนะครับ
ได้ครับ
ค่อนข้างเยอะมาก
โอเค
ก็อ๋อโอเคครับมีอีกโปรแกรมหนึ่งคือ ที่ทำกับ เจ เอส ที พี เนี่ยครับ
ครับ
อ่า เป็น โครงงานนี้มันมีที่มาอยู่ที่ว่าปกติเวลาเราเปิดคอมมาเราต้องนั่งพิมพ์งานเยอะมาก
ครับ
ทั้งทั้งที่งานนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่อยู่ในกระดาษ
อือฮึ
อยู่ในอะไรที่ นะครับ ทีนี้เราต้องพิมพ์ซ้ำๆสมมติมีเอกสารเดิมเราอยากได้เป็น Word เอาไปแก้ไข
อ่า
เอาไปจัดรูปแบบใหม่
ครับ
เราต้องพิมพ์เองซ้ำๆเบื่อๆใช่ไหมครับ
อ่าฮะใช้เวลานานอีก
ก็ ก็เลยมีความคิดเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ชีวิตเราสะดวกขึ้น แทนที่เราจะพิมพ์เนี่ยครับ
ครับ
พิมพ์พิมพ์เอกสารเยอะๆเราถ่ายรูปมันแทนได้ไหม
อือฮึ
สมมุติเราอยากได้ข้อความอย่างเงี้ยครับเข้าไปในคอมพิวเตอร์ ปกติเราก็ต้องพิมพ์เอง
ครับ
อ่ะฮะทีนี้ผมก็เลยเอ๊ะมาทำโปรแกรมใหม่ให้ถ่ายรูปแล้วเอาเข้าไปในคอมเป็น Word อ่าเป็นเอกสาร Word ได้ครับ
เหรอครับ
อย่าลองเปิดโปรแกรมให้ดูเลยครับ
ได้ได้ได้
อ๋อ อย่านะครับ โอเคครับ
ครับผม อันนี้คือตัวอย่างใช่ไหมฮะ
ก็ ปกติเนี่ยครับไอการทำอย่างเงี้ยคนใช้สแกนเนอร์ก็ทำได้
อ่า เออพี่กำลังถามมันก็เหมือนสแกนสิ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม อ่า
แต่ว่าภาพจากกล้องเนี่ยมันมีทั้งแสงทั้งเงาอะไรเยอะแยะเลย
ครับ
ครับก็ก็เลยคิดโปรแกรมที่จะมาปรับภาพให้มันชัดเหมือนสแกน
อ่า
อ่าฮะ ก็อย่างเงี้ยครับก็ไปนั่งคิดโปรแกรมหาวิธีจะทำยังไงให้ภาพมันชัดขึ้นได้
แล้วผมทำยังไงอ่ะ
<laughs>
เก่งจริงๆเลย อันนี้โปรแกรมทำเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เหรอครับ
มันก็จะปรับภาพให้ชัดขึ้นได้แล้วก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้แต่จะเห็นว่ามันก็ยังเป็นแค่รูปภาพ
อ่าฮะมันก็
ก็เดี๋ยว
ตัดต่อไม่ได้ก็ลบที่ไหนไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นรูปภาพอ่ะ
ใช่ครับ ก็ภาพเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะครับก็จริงๆโปรแกรมมันก็จะดูเนี่ยครับเปรียบเทียบ
ได้ครับ
แบ่งภาพเป็นส่วนย่อยๆเห็นไหมครับว่ามันค่อยๆทำเป็นขาวดำทีละส่วนเล็กๆก็
ใช่ครับ อือฮึอือฮึ
ถ้าเกิดว่าเราทำขาวดำทั้งภาพเลยเนี่ยภาพจะออกมาคุณภาพแย่
อืมครับ
โครงงานนี้ก็เลยอ่ะค่อยๆทำทีละส่วนแล้วปรากฏว่ามันดีขึ้น
ครับผม
ครับก็ได้ภาพเอกสารมาชัดแบบนี้
สามารถปริ้นออกมาได้
ปริ้นออกมาได้แต่ว่าแก้ไขไม่ได้แต่พอเราไปผ่านโปรแกรมโอ
ครับใช่มันแก้ไขไม่ได้
ซี อาร์
อืม
มันจะได้เป็นข้อความที่แก้ไขได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ทุกวันนี้ก็มีใช่ไหมทุกวันนี้ก็มีแล้วนะครับ
ก็ ใช่ครับ เพียงแต่ว่า ของเขาใช้กับกล้องถ่ายรูปไม่ได้อันนี้เราเดินไปเจอบอร์ดใครสวยอยากได้ข้อความแล้วก็กล้องเราไปถ่าย
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วก็มาลงในคอมในเครื่องได้
ใช่ครับ
อ๋อ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
ครับ ก็นั่นแหละครับแล้วโปรแกรมนี้ก็เอาไปส่งแข่งขัน ในงาน International Science Fair ครับ
ครับ
เป็นการประกวดโครงงานนานาชาติ
ครับที่
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
ครับผมในปีไหนเอ่ยจำได้ปะ
ก็ ประมาณม สี่ ปี สองพันหก ครับ
ครับผม
ครับก็เอางานนี้ครับไปนำเสนอแล้วก็ได้รับรางวัลมาสามรางวัล
อือฮึ อ่านรางวัลอะไรบ้าง
ก็เนี่ยครับ รางวัล
ก็สมควรจะได้ครับ รางวัลที่หนึ่งนะฮะ
<laughs> จากจากสมาคม Association for Computing Machinery ก็จะเป็นสมาคมด้านคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับก็จะเป็นมีนักวิชาการมีอาจารย์มาอยู่ในสมาคมเยอะๆแล้วก็
ครับผม
อันนี้เขามาตัดสินเอ๊ะเห็นว่าผลงานนี้น่าสนใจ
ครับผม
แล้วก็มีการใช้ความคิดสร้างสรรค์ดีก็เลยให้รางวัลที่หนึ่งมาครับ
ครับผมไอ้รางวัลที่หนึ่งรางวัลชนะเลิศเนี่ยรางวัลที่สี่เนี่ย
ครับ
คนละงานหรือเปล่า
อ๋อเป็นงานเดียวกันเพียงแต่ว่างานนี้เขาให้โอกาสเด็กๆครับ
อือฮึครับผม
ก็ คือ ให้โอกาสเด็กๆตรงที่ว่า ไม่ใช่มีคนมอบรางวัลคนเดียวจะเห็นว่างานส่วนใหญ่ในไทยเนี่ย
อ่า คนเดียว
จะมีใช่ไหมครับมีเจ้าเจ้าภาพมอบรางวัลหนึ่งสองสามแต่ทีนี้
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ ใช่ส่วนใหญ่ ครับ
เด็กที่ส่งไปแข่งเนี่ยมีเยอะมาก พันสี่ร้อย คน
ครับแล้วเราก็
จาก ครับ
ชนะจาก พันสี่ร้อย คนเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ชนะมารางวัลหนึ่งก็คือมีผู้มอบรางวัลหลายคนมาร่วมงานได้ แล้วก็ให้รางวัลกับโครงการที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อเข้าใจครับผมก็ดีครับเป็นสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับ
ครับก็เมื่อกี้ก็จะเป็นการไปร่วมแข่งขันนะครับก็จะมีเพื่อนๆจากต่างหลายๆชาติมาด้วยครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้สมัยนั้นแดจังกึมกำลังดัง
<laughs> อ๋ออ๋อเหรอ
ครับ
ครับผม
ครับ
โอเคจากนั้นครับ
โอ้ อ๋อ จากนั้นคือทำโครงงานมาเรื่อยๆพยายามพยายามทำแล้วก็เข้าโครงการ
อ่า
เจ เอส ที พี ใช่ไหมครับ ก็ ก็ได้ได้ฝึกทำโครงงานวิทยาศาสตร์ได้เจอน้องๆคนอื่นพี่กำลังสนใจ
ใช่เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะคุยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
<laughs> ครับก็ก็ได้รับทุนเรียนจาก เจ เอส ที พี จริงๆน่าเสียดายที่ตรงนี้ยังไม่มีน้องๆมาฟังก็คือถ้าน้องๆคนไหนได้ไปสมัคร เจ เอส ที พี ก็จะได้โอกาสว่า มีโอกาสได้ไปทำโครงงาน
ครับ
ได้ไป ได้รู้จักกับโครงการทั้งหลายอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ไปแข่งขันก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้
อ่าฮะ ให้น้องๆด้วยให้เด็กๆนะฮะอืมก็เป็นที่สนใจนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์เลยว่าน้องๆเดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับก็มาฟังได้นะครับของโครงการ
ใช่ครับ ซึ่ง
เจ เอส ที พี นี่นะฮะตอนนี้ก็ยังมีการสมัครอยู่เรื่อย
เปิดรับสมัครถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ครับดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
ๆอ๋อถึงเดือนหน้า
ดอท เจ เอส ที พี
dot
ดอท โอ อาร์ จี ครับ
โอเคอีกรอบนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอส ที พี ดอท โอ อาร์ จี นะครับสามารถเข้าไปได้นะครับแล้วก็สามารถสมัครได้เลยทีเดียว ใช้เสียค่าใช้จ่ายปะ
ครับ อ๋อไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
ฟรีเลยนะฮะ
ครับโหลดใบสมัครมาประมาณสิบเอ็ดหน้าครับ
ครับแล้วก็กรอกลงไป
ครับ
โอเคครับ
ครับก็นี่แหละครับอ๋อ
โอเค
อุ้ย โอเคครับถึงเวลาไอ้นี้แล้วครับ
ใช่ ใช่พี่รอมานานแล้วอ่ะ
เอาให้ผู้ชมทายแล้วกันครับว่ามันคืออะไรครับ จริงๆเมื่อกี้พี่ยามจะไม่ให้เอาเข้ามาด้วยครับ
มันตีดเหรอ
มันไม่ตีครับแต่เขาเห็นด้ามมันยาวมากเขาคิดว่าผมจะไปตีกับใคร
อ๋อ อ๋อ <laughs> ลองทายกันสิครับว่าอยู่ในมือน้องนัทเนี่ยคืออะไร อ่ะผมลองให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังลองทายดูนะครับว่าเป็นอะไรเอาลองลุกขึ้นยืนไปให้ใกล้ๆดีกว่าปะ
ครับ
นะฮะ อันนี้ทำเองหรือเปล่า
ทำเองครับ
ทำเองเหรอบอกพี่ก่อนได้ไหมมันคืออะไรพี่ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเพิ่งบอก
อ๋อ
<laughs> อ่ะให้ท่านผู้ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับลองทายดูนะครับคุณพี่เสื้อส้มคุณพี่ว่าเป็นอะไรดีครับ
จะเป็น ลอง ดูก็ได้นะครับ ลองไหมครับ
อ่า เป็นเกมหรือเปล่าเกี่ยวกับเกมไหม
อ๋อไม่ใช่เกมครับ
ไม่ใช่เกม ก็อึ้งอะครับพี่ผมกำลังไม่นึกไม่ออกเลยมันทำอะไรนะ
ก็มันดูลักษณะข้างนอกมันดูคล้ายๆกับแท่งไฟที่พี่ยามเอาไว้โบกรถใช่ไหมครับ
อ่ะ
ว่าถ้าทำแค่นั้นผมคงไม่เอามาโชว์แน่นอนครับ
ใบ้สักนิดนึงเนี่ย อ่ะใบ้หน่อย
มันใช้แกว่งครับ
เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ การจราจรไหม
อ๋อ ถ้าเอาไปใช้ก็น่าจะดีครับ
แต่ไม่ใช่จุดประสงค์ของผม
ก็สร้างรอยยิ้มบนท้องถนนได้ครับ
อ่าแต่ไม่ใช่จุดประสงค์ของผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแป๊บหนึ่ง
ใช้ในอาคารบ้านเรือนหรือเปล่าฮะบริเวณ ในในในใช้ใช้ในส่วนที่อยู่ในบ้านหรือเปล่าครับ
ก็ จริงๆใช้ได้ทุกที่เลยครับ
ได้ทุกที่เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
มันคืออะไร
ถูกที่เราตั้งตั้งไว้แล้วมันจะสว่างใช่ไหม
ก็
ถ้าถ้าถูก ถูกถูกอะไรที่เราเรารู้ เราหมายความว่ามัน มันมีอะไรอะไร
ไปโดนอุปกรณ์อย่างอื่น
เป็นตัวเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยเหรอครับ
ตัวเซ็นเซอร์ตัวอะไรนะมันจะสว่างขึ้นใช่ไหม
อ๋อจริงๆแค่แกว่งก็สว่างได้ครับ
แกงแกงเซ็นเซอร์ก็สว่าง
ครับ อ๋อแต่ว่าผมยังเก็บแบตเตอรี่ไว้
หรอ
อ๋อ
อ๋อเก็บไว้อยู่มีกั๊กนะฮะมีกั๊กมีกั๊ก
<laughs> ครับ
อ่าถ้าแกว่งจะสว่างได้ อืม
ครับเฉลยดีไหมครับ
ขออีกคนหนึ่งก็แล้วกัน
หรือว่า
คิดว่ายังไงครับ อ่ะคิดว่ายังไงถามได้ครับ
พอดีว่าเป็นเพื่อนกันค่ะ รู้แล้วค่ะ
ไม่ให้แล้วเขาเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกัน น้องข้างหลังดีกว่าอ่ะเดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อยไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเรามีความรู้เป็นเยาวชนเราอยากได้ความรู้อ่ะถามพี่เขาเลยครับ อากล้าหน่อยเร็ว
ไม่รู้จะถามว่าอะไร
อากล้าหน่อยเร็ว
ไม่รู้จะถามว่าอะไร
อยากรู้อะไรไหมล่ะ ใช่ไหม โอเคลองในความกล้า อ่ะใบ้เพิ่มอีกได้ไหม
อ๋อก็เอาไปเชียร์คอนเสิร์ตได้ครับ
มันมีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์ครับ
มีประโยชน์กับชีวิตของเราด้วยใช่ไหมฮะ
อื
หรือเปล่า
มอาจจะมีไม่มากครับ
อ๋อแต่ผมคิดเองเอาไปเชียร์คอนเสิร์ตได้อ่ะหนูลองถามดู หนูไปเชียร์พี่บี้อะครับหนูเอาไปใช้ได้ ตึ๊บหรือเปล่า คิดอะไรไม่ออก อ่ะ พี่ว่าเฉลยเถอะ
ครับก็ขอ
ค่อยๆเฉลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราสาธิตวิธีการด้วยว่า ว่าทำยังไง
ก็
โอเค
มันเป็นแท่งไฟไว้สร้างภาพครับ
สนุกฮะ
สร้างภาพครับ
สนุกป่ะ อ่ะฮะ
ครับขอเสียบแบตเตอรี่
โอเคพี่ถือไมค์ให้
ครับ
สร้างภาพตามต้องการหรือเปล่าครับ
โอเคครับ
โอเคอ่ะลองดูนะฮะ
เฉลยกันสองคนก่อนนะ
เฉลย พี่เห็นพี่เห็นไฟ ได้พี่ยังเห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ อ๋อขอลดขอลดไฟหน่อยได้ไหมครับ ได้หรือเปล่าทีมงานขอลดลดไฟได้ไหมฮะ ไฟสีส้มจ้ะนะฮะแป๊บหนึ่งโอเคขอบคุณมากครับ อ่ะลองลองสังเกตดูนะครับว่าเป็นอะไรเป็นรูปอะไรหรือเปล่า ต้องเร็วหรือเปล่าฮะ อ๋อเป็นหน้าคนหรือเปล่า หน้าคนเมื่อกี้คุณพี่บอกเป็นเลขหก <laughs> ใช่ไหมหรือแล้วเหมือนใบ้หวย <laughs> ครับผมโอเคจุดประสงค์ของการที่ผมทำแบบนี้เพื่ออะไรอืม
ก็ตอนแรกจะไปเชียร์ครับ คือเพื่อนชอบไปดูคอนเสิร์ต
อ่า
เราก็อยากเพื่อนเพื่อนแบกไปป้ายไฟใหญ่มาก เราก็เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อเข้าใจ
เราเหนื่อยน้อยกว่า
แล้วผมลองอธิบายหลักการทำงานสิครับว่ามันทำยังไงอืม
ก็
พี่ขอเล่นดิ
ครับ
โอเคอธิบายไปเลยครับ
ก็จริงๆคือตาคนเราเนี่ย ตาคนเราเรารับภาพที่แปดภาพต่อวินาที ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแค่ อันเนี้ย หนึ่งหนึ่งแท่งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหนึ่งเส้นบนจอภาพอะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแสดงภาพแปดภาพแล้วเราก็แกว่ง เราเราแสดงภาพเยอะๆเลย แสดง ภาพทีละส่วนหลายๆส่วน เราหั่นภาพใหญ่ๆเป็นภาพเล็กๆอะครับ แล้วเราเอามาแสดงทีละส่วน เราก็จะเห็นเหมือนเป็นภาพเดียวได้ครับ โดยที่ถ้าเราแกว่งให้เร็วกว่าหนึ่งส่วนแปดวินาที
อืม
เราก็จะเห็นภาพเป็นภาพเดียว
อ๋อเดี๋ยวลองให้ผู้ชมลองเล่นดู
ได้ครับ
นะครับอ่ะพี่ลองดูครับ นี่ใช้หลักของวิทยาศาสตร์แล้วก็หลักของสรีรวิทยาด้วย
ต้องแคบๆหน่อยอะครับ
แคบๆเหรอฮะ อ่าแล้วเปลี่ยนรูปได้ไหมครับ หรือว่าต้องทำใหม่หมดเลยถ้าเปลี่ยนรูป
ซึ่ง อ๋อ จริงๆต้องไปใส่โปรแกรมกับคอมได้ครับ เปลี่ยนรูปได้
อ๋อ สามารถลิงก์เข้ากับคอมพิวเตอร์ได้และสามารถเปลี่ยนรูปได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อโอเค ขอบคุณครับมีใครอยากสนใจอยากเล่นไหมครับอ่ะลองดูครับคุณลุงครับ อ่า คุณลุงว่าคุณลุงไวไม่พอเหรอฮะ ไวนี่คือความไวหรือว่าไว อ๋อ สุดยอดเลยครับอย่างนั้นเชียร์ได้เชียร์บอลได้เชียร์คอนเสิร์ตได้อ่ะคุณลุงบอกว่าทำเป็นตัวหนังสือสิ อ่าใช่ไหมเออนี่เป็น ครับผมทำนานไหมครับ
ก็ใช้เวลาว่างค่อยๆทำอะครับ
ครับ
ก็ ช่วงเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับต้องจับแบตเตอรี่ไว้นิดนึงครับนะฮะ
จับแบตเตอรี่ด้วย
ครับ
อันนี้คือเริ่มต้นนะฮะนานๆไปเราพัฒนาดีไซน์ให้มันสวยขึ้น
ก็ จริงๆทำให้เล็กลงได้กว่านี้อีกครับแต่อันนี้
ใช่ไหม เหรอฮะ
ทำเองก็เลยต้องเอาอุปกรณ์ใหญ่ๆให้จัดการติดอุปกรณ์ง่ายๆครับ
อ๋อครับผมอ่าครับลองดูหนู แหมทีนี้แหมเอาใหญ่เลย <laughs> เอาไว้เชียร์ครับเอาไว้เชียร์ได้ อืม ก็คือใช้การสั่น ทำไมอยู่ปกติอ่ะ
อ๋อเล็กลงตามขนาดหลอดไฟครับพี่เขาถามว่า
อ่าเดี๋ยวก่อนถึงพี่ถามใหม่นะครับเดี๋ยวชั้นสองชั้นสามได้ได้ยินด้วยครับ
อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าน้องทำให้มันเล็กลงเนี่ยเออรูปไฟอะค่ะมันจะเล็กลงด้วยหรือเปล่าอะค่ะ เป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆอาจจะมองไม่เห็น
น้องนัทครับ
ครับผม
คุณพี่ถามว่าถ้าทำให้เล็กลงได้ไหมเป็นห่วงว่าคนไกลๆจะมองไม่เห็น
ก็ ครับถ้าใช้ถ้าใช้หลอดไฟขนาดเดิมก็จะทำได้ครับแต่ถ้าเกิดหลอดไฟมันเล็กลงก็รูปก็เล็กลงด้วยครับหรือเราจะอาจจะทำยาวขึ้นยาวขึ้นก็ได้
อ๋อ
ครับ
นีออนได้ไหมครับ
<laughs> มันอาจจะเปิดปิดไม่ทันครับ
อ่าครับผม โอเคครับ
ครับ
อ่าคุณพี่ไปดูคอนเสิร์ตเหรอครับ
แต่ว่ามันมีปัญหาว่าเอ่อ เราเชียร์นานๆแล้ว
แบตหมด
เหนื่อยครับ
อ๋อ
เมื่อยครับ
นี่นานๆไปกดปุ่มได้ไหมไม่ต้องไม่ต้องสั่นทำได้ปะ ติ๊ก ออกมาเลย อย่างงั้นก็ไม่ใช่แปดภาพดิถูกไหมไม่ได้ไอเดียแปดภาพ อ่าโอเคใช้เวลาทำนานเหมือนกัน
ครับ
นะครับ พี่มันใช้หลักการสั่นใช่ไหมสั่นไฟถึงจะเข้าเหรอครับ
อ๋อจริงๆก็มีไม่ครับคือใช้แบตเตอรี่แต่มีเซ็นเซอร์ว่าเอ๊ะ เราเหวี่ยงไปซ้ายสุดหรือยังขวาสุดหรือยัง เป็นเซ็นเซอร์แบบเดียวกับในโทรศัพท์มือถือเราอะครับบางรุ่น
อ๋อ ครับผมก็คือปกติไฟไม่ขึ้น
ปกติไม่สั่นก็ไม่ขึ้นครับ
ไม่สั่นไม่ขึ้นแต่ถ้าสั่นจะขึ้น
ครับ
นะครับ
อ๋อมันหลุดแป๊บนึงนะครับ
โอเคจ้ะ อ๋อโอเคเข้าใจ โอเคครับ มีอย่างเดียวเหรอครับมาโชว์อ่ะมีอะไรอีกป่ะ ฮะครั้งหน้ามีโชว์เยอะๆอ่ะ มีอะไรไหมครับ โอเค นี่ก็คือศักยภาพของเยาวชนนะครับ ที่น้องนัทได้เรียนรู้มาตั้งแต่วัยเด็กนะครับ นะฮะเรียนรู้มาเก็บหอมรอมริบมานะครับ แล้วก็ประกอบกับการที่ตัวเองชอบในด้าน ไอ ที อยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้น้องนัทเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับ
ในด้าน ไอ ที ตอนนี้ก็เรียนอยู่วิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ เรียนอยู่ที่คณะเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับเพิ่งสอบเสร็จเมื่อเช้า
อ่า อ๋อใส่ชุดนักศึกษาอยู่ แต่ไงมาก็ต้องใส่ชุดนักศึกษาอยู่ละ ถูกปะ
ครับ
ที่จริงเดี๋ยวพี่จะให้ชุดนะฮะ แล้วก็วันนี้น้องเพิ่งสอบเพิ่งมานะครับ ก็อยากจะให้พูดอะไรเกี่ยวกับเยาวชน แล้วก็เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคุณพี่คุณคุณลุงที่มีบุตรหลานเป็นเยาวชนครับ
ก็อยากให้ให้โอกาสน้องๆเขาทำนะครับอย่างอย่างที่ผมทำก็คือ ทำคอมพังบ่อยมาก อ่าแต่ว่าคุณพ่อก็ยังเอาไปซ่อมแล้วก็เอายังมาให้เล่นใหม่ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไม่ได้นะเดี๋ยวพังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ก็อยากให้ให้โอกาสแล้วก็ถ้าเกิดเขาชอบอะไรก็อยากให้สนับสนุนเขา
ครับผม
อ่าฮะ
ก็คือว่าสนับสนุน เด็กๆนะครับ ให้มีโอกาสในการเล่นคอมพิวเตอร์บ้าง หรือว่าหาความรู้บ้าง แต่อยู่ในที่อยู่ใน limit ที่พอดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวติดเกมงอมแงม
ใช่ครับแล้วก็อันนี้สำหรับผู้ปกครองใช่ไหมครับแล้วสำหรับน้องๆก็
นะครับ ครับผม อ่าน้อง
นอกจากจะเล่นเกมอย่างเดียวแล้วอะครับก็ ก็อยากจะให้เอ๊ะลองเปลี่ยนมาบ้างจากจากผู้เล่นเป็นผู้สร้างดูบ้างหรือว่าอย่างอันเนี้ยครับก็ผมก็ไปเห็นในอินเทอร์เน็ตนะ
ๆครับ อ่าฮะ
อ่าฮะมีคนทำไว้ก่อนแล้ว
ครับผม
แต่ว่าผมก็รอเมื่อไหร่จะเอาเข้ามาขายสักทีก็ไม่มีใครเอาเข้ามาขาย
ทำเองดีกว่า
ก็เลยไปบ้านหม้อ
ครับ
ทำเองดีกว่าครับ
ทำเองดีกว่า
อ่าฮะก็ก็อยากจะให้เปลี่ยนจากจากตำแหน่งจากผู้เล่นมาลองมาลองทำดูบ้างถึงแม้ว่าตอนแรกอาจจะทำแล้วไม่ work
ครับ
ก็ก็กล้าที่จะลองครับ
ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ เด็กสมัยนี้จะท้อเร็วนะครับทำอะไรล้มเหลวนิดหน่อยก็ไม่ทำแล้วประมาณนี้ขอให้มีแรงใจที่ มุ่งมั่นนะครับ ในการที่จะทำอะไรซ้ำๆอันนี้ซ้ำกี่รอบเนี่ย
โอ้โหอันนี้ทำไปประมาณสองอันสามอันพัง
พังก็คือใช้ไม่ได้นะครับ
<laughs> ใช้ไม่ได้
อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับจะมีหนังสติ๊ก
ครับ
โอเค นั่นแหละครับ นี่แหละครับคือเยาวชนคนเก่งของเรานะครับ ที่มาเสวนากันในวันนี้นะครับ น้องนัทนะครับ ก็ยังไงแล้วเนี่ย ก็ขอฝากเยาวชนทุกๆท่านด้วย แล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะครับ ก็ดูแลบุตรหลานของท่าน มีโอกาสก็ให้โอกาสไป เพราะว่ามหกรรมนี้นะครับ มี concept ที่ว่า ร่วมกันสร้างประเทศไทยด้วยการให้ให้โอกาสเยาวชนนะครับ ให้โอกาสบุตรหลานของท่านในการจะเรียนรู้สิ่งต่างๆ แต่อยู่ในที่ มีขอบเขตด้วยนะครับเพราะไม่ไม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยเด็กอาจจะเตลิดเปิดเติงไป เช่นการปล่อยให้เล่นเกมคอมพิวเตอร์เนี่ยมีประโยชน์นะครับ ทั้งภาษาอังกฤษทั้งการฝึกสมอง แต่ถ้าให้เล่นมากเกินไปก็ไม่ไหวติดงอมแงมนะครับ ก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณน้องนัทเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องนัทด้วยครับ